เนี่ยไม่มีคนสายไฟเลย
โอ้โหเท้าแต่เขาต้องลงเข้าสายเปล่า
มันจะได้นะครับ เราการที่บรรยายอยู่นะ
ครับกำลัง
อ่าครับย้าย
ครับ
ฟ้าผ่า
เอ่อประชุมทางพื้นที่ปลูกพริกกับชาวบ้านเนาะครับผม ที่บ้าน ไอ้
ซ้าย
สันซ้ายครับตำบลเอ่อบ้านเราเนาะ ของมีใจนะครับเนาะ
ครับ
ครับพอดีประชุมเนี่ยเสร็จแล้วก็เก็บของละ ฝนหมายถึงว่าฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฟ้าผ่ารอบๆเนี่ยสองสามเตือนละ แล้วก็หนังอู้ชาวบ้านอยู่ก็จะจะเลิกกินข้าวอะไรครับเนาะแล้วนั่นกันลุกแหนมหูมันโดนนี่ ก็เหมือนหมุนแล้ว แล้วน้องนี่โดนต้องเพ่ก็ไฟผ่านนี่
อืม อืม
อืม
เหมือนสเก็ตปุ่งมาจากก็ไม่ เอามันพาก็ไม่ใกล้นั่นนะ
แล้วคนอื่นเป็นอย่างเพียงกับพี่สองคนเนี่ยเป็นรุ่น
ครับเป็นสองคนครับชาวบ้านอยู่
นี่ก็เริ่มดีแล้วก็เจ็บหน้าอกเนี่ยเจ็บขาเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ครับผมตอนแรกช้าผมก็เลยขอข้าวแล้วก็ผมโดนไฟโดนนี่พอดีครับเป็นปวด
อืม เออ
ผมโดนมันไฟมันกระแทกได้พอดีอยู่หน่อยนะครับ
อืม
แล้วก็คอยครับ ครูบาอริชาครับเป็นไทยครับผม
นี่นะ
ครับ
ตัวบ้านเหรอ
อริชา
อริยศาสตร์
ครับผม
ได้มาเหมือนเราองค์นี่
อันนี้ได้มาเหลี่ยมกำลังหาไซวันนี้เลยครับ
กำลังเหลี่ยมวันนี้โดนเลย
ครับ ครับ
อืม
ครับผม
เป็นห้องมาเป็นรุ่นอะไรอย่างนี้สมเด็จ
ขอขอข้อ สมเด็จพุทธศิลป์ครับ
กำลังได้มาวันนี้ใส่กรอบวันนี้นะ
ได้ได้มาเมินแล้วแต่ผมใส่กรอบแล้วกำลังได้
ล็อกมาห้อย
พกมัน
สับกำลังห้อยวันนี้ครับ
อืม
ขาดเกียร์อยู่ครับ
อืม
ของผมก็เล่นพระหนักอยู่เหมือนกัน
สามหกสองนะครับใช่เบอร์ไหนเบอร์นี้
ครับ
ตัวเกียวก็เป็นเนาะ
แล้วก็
ครับ
ห้อยวันนี้โดน
ครับผมครับ สามหกสองครับ
โอ้
ลำปางครับผม
วัดเนาะ
วัดศรีล้อมครับ
วัดศรีรอบลำปางแหละ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ครับ
เป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ครับผม ครับ
ห้อยที่ตัวมาเหมือนอะไรจ้ะน่ะ
ครับมีสิบปีละครับครับ
เดี๋ยวพุทธคุณ ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
วัดศรีรอบ
หนักแล้วมันช้าหมดแหละเมื่อแรกนะเออสุดท้ายมันก็เออเรา
ตอนนี้หมอเป็นเฮือร้อยอย่างพี่
เอามาร้อนแล้วครับเปิดให้ได้ละ คนแรกไปแล้วไอ้เจ้าบ้านก็ช่วยเอาเราฮดเนาะ เราเอาฮดลงลิ้นนี่นะเราเสีย
เราหดล่ะ
ครับ
ดีขึ้นก็เราหด
ก็ก็ดีนะ
<laughs> ดีขึ้น